ครับกับผมเรืออากาศโทอำนาจกัลยานะครับรองผู้บังคับหมวดรักษาการกองร้อยรักษาการกองพันทหารตะวันอากาศกรมทหารตะวันอากาศสำนักงานผู้บังคับทหารอากาศดอนเมืองครับจุดประสงค์ของการฝึกวิชาชีพของทหารนะครับสืบเนื่องจากทางกองทัพอากาศเราเนี่ยได้จัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับมาให้กับหน่วยที่ปกครองทหารกองประจำการดำเนินการหาวิชาชีพมาฝึกให้ทหารก่อนที่จะปลดประจำการออกไป เพื่อเขาจะได้มีอาชีพติดตัวไป ซึ่งส่วนของกองร้อยรักษาการเราก็ได้ดำเนินการมาหลากหลายอาชีพแล้วไม่ว่าจะเป็นตัดผมล้างแอร์แล้วก็ทำเห็ดเป็นต้นนะครับแล้วก็มีข้อมูลหน้าเพจว่ามันมีโครงการสอนของทำหินเทียมทำคอนกรีตพิมพ์ลาย ผมว่าตัวนี้เป็นงานที่เริ่มมีคนนิยม ในบริเวณบ้านจัดสรรหรือสำนักงานเพื่อให้ความสวยงาม ก็เลยเป็นประเด็นที่ผมต้องประสานกับพี่เขาแล้วก็ได้มาทำในตรงนี้ให้กับทหาร
วันนี้ก็ต้องขอบคุณสำนักงานใหญ่นะคะ CONCRETE DECOR THAILAND ที่มอบอำนาจให้กับเมี่ยงแล้วก็ทีมงานนะคะ เพื่อมาสอนวิชาชีพให้กับหน่วยงานของทหารอากาศนะคะ ของสหทอนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทางหน่วยงานราชการด้วยของทหารอากาศที่ได้ให้โอกาสทหารเกณฑ์ที่จะได้ปลดระวาง จะได้มีความรู้วิชาชีพติดตัวไป สามารถที่จะสร้างอาชีพได้อะค่ะ
วันนี้ปีที่ 3 แล้วนะครับได้มาเรียกว่าฝึกวิชาชีพที่กองพันสารวัตรทหารอากาศที่ดอนเมืองนี้นะครับผมก่อนหน้านี้ก็ได้รับการติดต่อมาในเรื่องของการฝึกอาชีพเกี่ยวกับนวัตกรรมการตกแต่งคอนกรีตแนวใหม่ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วนะครับผม2 ปีที่แล้วมาสอนในเรื่องของพวกงานที่เกี่ยวกับงานผนังตกแต่งแล้วก็ทางสวนนะครับผมแล้วก็เรื่องหินเทียมจะเป็นหินเทียมหลักๆนะฮะแล้วก็มี walkway อะไรอย่างเงี้ยนะครับปีที่แล้วซึ่งจะเป็นงานคอนกรีตล็อกลายนะครับผมแต่ว่าปีนี้พิเศษหน่อยนะครับทางกองทัพขอ request มาก็คือวันนี้ที่มาคือกองทัพ request มาในเรื่องของงานคอนกรีตพิมพ์ลายนะครับผมหรือว่าสแตมป์คอนกรีตนะครับผมก็เรามาสอนตั้งแต่ศูนย์เลยก็คือตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่การเตรียมพื้นนะครับผมปรับพื้นแล้วก็การเทคอนกรีตแล้วก็ในเรื่องของการปั๊มลายนะครับผมก็ง่ายๆว่าพี่ๆน้องๆที่อยู่ที่นี่คือเป็นเรียกว่าเป็นกองพันที่จะปลดประจำการในอีกเร็วๆนี้นะครับผมซึ่งเขาจะมีโครงการฝึกอาชีพให้กับกองทัพก่อนที่จะปลดประจำการนะครับผมซึ่งผมมองว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับเพราะว่าบางทีมีพี่ๆน้องๆบางท่านเนี่ยคือจบไปแล้วฝึกออกไปแล้วเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะไปประกอบทำอาชีพอะไรเนี่ยบริษัทเนี่ยที่ได้มาทำเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการส่งเสริมให้พี่ๆน้องๆของกองทัพเนี่ยได้มี อาชีพที่คาดว่าจะไปทำรายได้ในอนาคตหรือว่าสามารถประกอบ หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้นะครับผม
ในขั้นตอนแรกก็สำหรับผมจะมองว่ายากครับเพราะว่าในเรื่องของการยกคอนกรีตสแตมป์อะไรพวกนี้ก็เรายังไม่รู้เทคนิคมากครับมันก็อาจจะมีในเรื่องของตัวพื้นปูนเสียหายบ้างอะไรบ้างแต่พอทำไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งมันก็ค่อนข้างง่ายขึ้นครับ
ก็มีส่วนที่ยากแล้วก็มีส่วนที่ง่ายอยู่นะครับ ส่วนที่ยากก็น่าจะเป็นการผสมครับ เพราะว่าต้องผสมให้ถูกสัดส่วนครับถึงจะได้ปูนที่สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
สำหรับผมผมว่ามันง่ายครับ มันจะมีหลายขั้นตอนหน่อย แต่ว่าถ้าแบบเราลองทำครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยอาจจะมีแบบหลายขั้นตอน แต่ว่าถ้าเราลองทำไปซ้ำๆซ้ำๆแล้วอ่ะมันจะง่ายขึ้นมากๆเลยครับผมถ้ายากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องการผสมปูนเนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ยกปูน มันมีหิน มันมีทราย อาจจะต้องแบบมาคนปูนให้มันเข้ากันใส่น้ำใส่อะไรด้วย แต่ว่าที่สุดแล้วผมว่าถ้าทำคนเดียวเนี่ยอาจจะยาก แต่ว่าถ้ามีเพื่อนๆมาช่วยทำด้วยเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรยากเลย
เมี่ยงคิดว่าสร้างประโยชน์ได้มากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เมี่ยงเอาเรื่องนี้ไปคุยกับใครก็แล้วแต่ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าหน่วยงานของรัฐหรือของทหาร ไม่ว่าจะเป็นหน่วยไหนก็แล้วแต่ แต่ที่เมี่ยงได้มาสอนคือของกองทัพอากาศ หน่วยสหทอ คือได้เปิดโอกาสนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาลูกหลานเรามาฝึกทหารอย่างเดียวไม่ใช่ เขาก็มีอาชีพฝึกให้กับน้องๆแต่ละคน คือสามารถที่จะออกไปทำรายได้ให้กับตัวเอง คือการสร้างอาชีพในครั้งนี้
ก็ก่อนหน้านี้นะครับก่อนมาโครงการนี้นะครับก็คือไม่เคยผสมปูนไม่เคยอะไรแบบนี้เลยครับพอได้มาโครงการนี้ก็ได้เรียนรู้วิธีการผสมปูนกำหนดสัดส่วนปูนอะไรพวกนี้ครับ
ก็ได้รับความรู้หลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการการทำงาน เริ่มแรกเราต้องแบบผสมอะไรเอาอะไรลงก่อน เราต้องใช้แรงงานแล้วก็แบบทำอะไรบ้างด้วยนั่น แล้วก็ได้เกี่ยวกับเรื่องแบบได้ประสบการณ์ เกี่ยวกับการแบบได้ทำผสมปูน ได้ปั๊มสแตมป์แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบรู้ process งาน แล้วก็มีความรู้ที่จะแบบสมมุติว่าเราไม่ได้ทำเอง เราไปจ้างคนอื่นเขาเราก็จะรู้ ทันผู้รับเหมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้เรียนรู้วิธีการหล่อปูน ฉาบปูน แล้วก็ตกแต่งลายพื้นคอนกรีตครับ
จริงๆความคาดหวังของผมเนี่ยคืออยากให้ตัวน้องเองเขาเนี่ยมีกิจกรรมการทำงานร่วมกันเป็นทีมมีความสามัคคีเป็นหลักแต่ผลประกอบการที่เกิดขึ้นที่เห็นด้านหลังผมนี้นะครับเป็นฝีมือของน้องๆเองผมว่าเขาน่าจะนำตรงนี้ไปปรับใช้กับอาชีพด้านนอกได้ในขณะที่รองานไม่มีงานทำหรือเขามีโอกาสได้ไปซ่อมแซมบ้านตัวเองก็เอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในหน่วยงานก็ได้พื้นที่ใช้สอยที่สวยงามด้วยถ้าเกิดน้องๆเขายังรวมกลุ่มกันอยู่เขาสามารถจับกลุ่มแล้วไปเรียนเพิ่มเติมไปหาประสบการณ์เพิ่มเติมเขาอาจจะไปสามารถไปเปิดเป็นบริษัทเล็กๆรับเหมาทำงานตามหมู่บ้านจัดสรรได้ผมคาดหวังประมาณนั้นครับ
ก็อยากฝากว่าเราไม่ต้องมากลัวงานพวกนี้เลยครับก็คืองานพวกนี้มันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้จริงในกรณีที่ว่าเราทำงานอีกอาชีพหนึ่งอยู่เราอยากเสริมงานอีกอาชีพหนึ่งเราสามารถนำโครงการนี้นำไปประยุกต์ใช้กับอาชีพอื่นๆได้อีกครับ
ก็รู้สึกว่าสนุกมากครับเวลาแบบเราได้มีกิจกรรมอะไรทำร่วมกับเพื่อนๆแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยอะไรเงี้ยครับอยากให้ทุกคนรู้สึกว่างานพวกนี้อาจจะดูเหนื่อยน่าจะดูอะไรนะแต่ว่าถ้าเราได้ทำกับเพื่อนแล้วก็เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันแบบสนุกได้หมดแล้วก็ได้มันไม่มีอะไรเสียเลยครับเราก็ได้ทำได้รู้ได้มีแบบกิจกรรมร่วมกับเพื่อนอยากให้ทุกคนมาลองทำกันครับ
ครับอยากให้มีต่อไปครับเพราะว่าจะได้ให้ เพื่อนๆทหารที่อาจจะไม่รู้ว่าปลดไปแล้วจะทำอะไรเนี่ยได้มีแนวทางครับในการประกอบอาชีพต่อไปครับ
เพราะจริงๆยอมรับเลยว่าที่นี่อะค่ะเมี่ยงติดต่อมาน่าจะประมาณ 5-6 ปีแล้วนะคะก็คือซึ่งเขาจะเปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยๆอย่างคราวก่อนนู้นก็จะมีการล้างแอร์แล้วก็ส่วนของเราล่าสุดเมื่อประมาณมีนาเราก็จะมีการสอนอิฐตัวหนอนจิ๊กซอว์แล้วก็มีแผ่นทางเท้าแล้วก็มีสีล้อแล้วก็มีการทำสีหินแกรนิตนะคะซึ่งอันเนี้ยค่ะเมี่ยงเห็นว่ามีประโยชน์มากถ้าเกิดว่าแบบหน่วยงานอื่นอยากให้กับทางทีมงานเราเข้าไปสอนก็ยินดีนะคะทางบริษัทของเรา CONCRETE DECOR THAILAND ก็ยินดีที่จะแนะนำวิชาชีพให้แต่ละหน่วยงานนะคะก็คือติดต่อมาได้เพราะบริษัทเราก็คือยังยึดถืออยู่ว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีครับเพราะว่าด้วยงบประมาณในการฝึกมันน้อยแต่เราได้พื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับทางเจ้าหน้าที่ทางบริษัทก็มีสิ่งของเข้ามาสมทบให้ด้วยมีวิทยากรมีทีมช่างมืออาชีพมาช่วยทำงานให้เราด้วยซึ่งเราเสียค่าใช้จ่ายได้น้อยมากนะครับแต่เราได้พื้นที่การใช้งานเยอะมากนะครับเพราะงั้นโครงการนี้ถ้าโรงเรียนนะครับทางโรงเรียนหรือทางหน่วยงานอะไรต่างๆที่มีงบน้อยๆอยากมีพื้นที่ใช้สอยที่สวยงามผมว่าสามารถติดต่อนะครับทางบริษัทนี้นะครับเข้าไปช่วยทำการฝึกสอนหรือดำเนินการฝึกวิชาชีพให้กับคนในชุมชนได้ครับ
ฝากติดตามข่าวสาร Line Official หรือว่าเพจ Facebook ของทาง CONCRETE DECOR THAILAND ได้นะครับ ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือใครอยากเรียกว่าเรียนรู้หรืออยากได้ความรู้นะครับ ก็สามารถ ติดตามคลิปใน YouTube นะครับ How to ต่างๆ เราจะอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับผม YouTube ของเรามีหลายสิ่งหลายอย่างใน YouTube บริษัทเรานะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับ
CONCRETE DECOR THAILAND จุดศูนย์กลางแห่งการตกแต่งคอนกรีตแนวใหม่ ผลิต ขาย รับเหมา สอนงานตกแต่งคอนกรีต